สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Draconem Secret เรื่อง Azure Legacy ปรัมปรามายาสีเงิน ขอบคุณที่กด Subscribe กดไลค์และไม่กดข้ามโฆษณาค่ะ Thank you for subscribe, like and not skip advertisement. เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปรับชมกันได้เลยค่ะ ตอนที่ สองร้อยเอ็ด คัมภีร์สวรรค์เหล็กทมิฬ วิชาหอกอัศนีสวรรค์ เป็นวิชาที่ผู้อาวุโสของมนุษย์ได้สร้างขึ้นมาโดยบรรจุธาตุของตัวเอง ล่ำลือกันว่าในสมัยโบราณเป็นผู้อาวุโสชนเผ่าที่แข็งแกร่งได้สร้างและก่อตั้งเขาหยวนชื่อ สร้างขุมกำลังและวิชาหอกนี้ขึ้นมา บรรพชนผู้อาวุโสท่านนี้สร้างวิชาหอกขึ้นมา โดยใช้รูปแบบกายาอัศนีเป็นปฐมบุรุษแห่งอัศนีสวรรค์ หอกกับง่าวไม่เหมือนกัน หอกจะทนทานเสียยิ่งกว่า เปลี่ยนแปลงรูปแบบและตรงไปตรงมายิ่งกว่าใดๆ ท่านผู้อาวุโสท่านนี้ได้สร้างวิชาหอกขึ้นมา ทุกครั้งที่ตวัดหอกก็จะปรากฏสายอัศนีสวรรค์ขึ้น เส้นแสงอัศนีต่างๆนานาค่อยกระจายกระจายออกไปทั่วคล้ายคลึงราวกับทันสวรรค์นี่แหละ คือพลังอัศนี นี่เหมือนกับช่องว่างมิติเลย เป็นต้นอัศนีสีม่วง คล้ายกันมาก วิชาหอกร้ายกาจมาก ราวกับความโกรธเกรี้ยวของสวรรค์ลงทัณฑ์ เพียงพริบตา ทะเลสาบก็ปรากฏขึ้นเพราะการโจมตี ยิ้ม รูปแบบวิชาหอกอัศนีมีอยู่ทั้งหมด เจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า รูปแบบ ทั้งหมดต่างก็เป็นวิชาที่ร้ายกาจมาก ทั้งยังรู้สึกได้เลยว่าแก่นของวิชาหอกอัศนีคล้ายคลึงกับรูปแบบกระบี่สิบห้าอัศนีของข้าอย่างมาก ต้องขอบคุณผู้อาวุโสที่ช่วยชี้แนะข้า แม้ว่าสายอัศนีสีม่วงในช่องว่างมิติ อาจจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับมันเลยก็ตาม แต่ทว่าด้วยวิชาหอกอัศนีหลายรูปแบบพวกนี้ หากจะเรียนรู้ก็คงไม่ง่ายและใช้กำลังมากเกินไปที่จะไปถึงขั้นนั้น ข้าได้รับบทมาถึงสิบห้าชุด อีกทั้งยังมีคัมภีร์สวรรค์เหล็กทมิฬอีกหก แต่ละอันก็ล้วนเป็นวิชาที่ข้าขาดหาย หลายๆอย่างก็ล้วนสอดคล้องกับอัศนีสิบห้าเส้น ยังดีที่จิตเทวะของข้าก้าวขึ้นสู่ระดับสี่ของระดับ สิ่งที่เคยสัมผัสและเคยได้เห็นต่างก็เป็นวิชาที่ข้ายากจะลืมเลือน ฮึม กลับไปคงค่อยๆมองหาเส้นทางแล้วสิ ผู้อาวุโสอี้ด้วยวิชาพวกนี้ข้าเรียนรู้เห็นหมดแล้ว ได้โปรดนำกลับไปด้วยเถอะ ศาลาตรงเทียน ยามเข้าสู่ห้วงมิติได้รับสมบัติเหมันและสมบัติต้นกำเนิด เจ้านั่นก็สร้างคุณงามความดีไว้มากแล้ว เพียงแต่ด้วยจำนวนที่จำกัดของนิกายอย่างไร ก็ต้องควบคุมการใช้ของคุณงามความดีพวกนั้น เจ้าได้รับคุณงามความดีลำดับสอง พวกเราสามผู้อาวุโสปรึกษาหารือกันแล้ว ว่าจะมอบให้เจ้าอยู่ที่ห้าร้อยล้านคุณงามความดี ได้ขอรับ เจ้ามีสมบัติอื่นอีกไหมที่เจ้าอยากได้และต้องการ ด้วยคุณงามความดีนี้ที่เจ้ามีก็สามารถแลกได้เยอะอยู่นะ ไม่มีเลยขอรับ เจ้าไม่มีแต่สิ่งนี้ก็ควรให้กับชีเย่นะ ชีเย่ วิชามิติผนึกวิหกเพลิง มันเป็นสมบัติของผู้อาวุโสเจิ้นวูที่สังหารราชาอสูรวิหกเพลิงได้ และเก็บสมบัติมันมานี่นา ใช่แล้ววิชาผนึกวิหกเพลิงนี่ เพราะพวกอสูรเองก็ใช้ความสามารถพวกนี้ในการเลื่อนขึ้นระดับของตนเองเช่นกัน ตัวคัมภีร์มีวิชาถูกสลักขึ้นด้วยหนังสัตว์ หากในแง่ของวิชาก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าวิชาใดๆ ด้วยสมบัติพวกนี้เกี่ยวข้องกับสัตว์วิหกเพลิงโบราณ โดยเฉพาะนับว่าเป็นสมบัติล้ำค่าของพวกเผ่าอสูรมาก เบื้องหน้ามีภาพสลักของวิหกเพลิงที่โบยบินในนั้นมีอยู่ราวๆสามสิบห้าภาพ จากที่ข้าดูในตัวของวิชาพวกนี้แล้ว เผ่าอสูรที่เป็นพวกอสูรบินได้ต่างก็ฝึกฝนวิชามิติวิหกเพลิงกันทั้งนั้น ส่งผลให้ร่างกายก็ได้รับสืบทอดจากวิหกเพลิง ภรรยาของเจ้าหลิวชีเย่มีสายเลือดปราณวิหกเพลิงอยู่ ข้าเชื่อว่านางจะต้องฝึกฝนได้ดีกว่าพวกอสูรแน่ แต่ของล้ำค่าวิชาแบบนี้จะดีกว่าไหมถ้าหากอยู่ที่เขาหยวนจื้อ ข้าให้ชีเย่นางมาเรียนด้วยตัวเองน่าจะดีกว่านะ ผนึกก้อนที่จำเป็นต้องติดตัวเพื่อที่จะฝึกฝนมันจะช่วยให้การฝึกฝนได้เร่งรวดเร็วมากขึ้น อีกอย่างวิชาลับพวกนี้ทางเราเองก็ได้เก็บข้อมูลมันไว้แล้ว และนี่ก็เป็นแค่ชุดที่ถูกคัดลอก เจ้านำไปให้หลิวชีเย่ใช้เถอะ พอถึงตอนนั้นก็ค่อยเอามาคืนนิกายก็ย่อมได้ ขอรับ ไม่รู้เลยว่าชีเย่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้ว หลิวชีเย่น่ะประจำการอยู่ที่เมืองฉางเฟิง คิดถึงภรรยาหรือเปล่า น่าจะเข้าใจดีนะ เจ้าเองก็ไปที่นั่นสิ หลังจากนี้อยู่ที่นั่นไปก่อนสักพักก็ได้ ช่วงนี้ข้าไม่ได้อยากแยกภรรยาของเจ้ากับเจ้าออกจากกันหรอกนะ ขอบคุณผู้อาวุโสทั้งสามข้าจะรีบทำให้สำเร็จขอรับ ศิษย์ขอลา เมืองฉางเฟิง นี่ข้ามีผมขาวปรากฏขึ้นมาแล้วหรือนี่ เมิ่งชวนไม่กลับมาข้าคงได้กลายเป็นยายเฒ่าแน่ๆฮะ จีเย่ข้ากลับมาแล้ว อาเชือน ตอนที่สองร้อยสองเผาผลาญพลังชีวิต เรือนฉางเฟิงเขาหยวนชื่อได้มอบคำสั่งออกมาแล้ว ว่าเรือนหนึ่งเทพอสูรสามารถพำนักได้อยู่สูงสุดเพียงแค่สามคน จากญาติมิตรสนิทเดียวกัน เพียงพริบตาสองสามีภรรยาก็ได้พบกัน ในรอบหลายปีที่ผ่านมา เชือน เจ้ามาแล้วในที่สุดเจ้าก็กลับมาอยู่เคียงข้างข้าแล้ว ข้าคิดถึงเจ้าเหลือเกิน ข้าเองก็คิดถึงเจ้า หลังจากนี้พวกเราก็สามารถอยู่ด้วยกันได้แล้วนะ ฮึม รีบเข้าไปในห้องเถอะข้าจะทำอาหารอร่อยๆให้กินเอง ช่วงปีกว่าที่ข้าเข้าไปในช่องว่างมิติ โลกภายนอกก็ถูกตัดขาด สถานการณ์ทุกวันนี้เป็นเช่นไรแล้วบ้าง เผ่าอสูรยังไม่ได้ลงมือการใหญ่ รีบกินอะไรก่อนเถอะ อร่อยจริงๆ ฝีมือภรรยาข้าก้าวหน้าขึ้นเยอะกว่าเดิมเลย กินให้หมดด้วยล่ะ หลังจากนี้ทุกวันข้าจะทำให้เจ้ากินอีกนะ เพียงแต่ ทุกวันนี้โลกเราปรากฏรูมิติเชื่อมต่อที่ทำให้พวกเผ่าอสูรเล็ดลอดเข้ามาได้ จากที่ได้รับรายงานตอนนี้โลกมนุษย์มีราชาอสูรประจำอยู่ราวๆหกแสนตัวได้ ทางเข้ารูมิติเองก็มีอยู่ราวๆสองร้อยแห่ง มีทั้งรูเล็กรูใหญ่ปรากฏทั้งยังไม่อาจห้ามปรามการปรากฏขึ้น เทพอสูรฟงโหก็มีจำนวนน้อยไป เหล่าเทพอสูรน้อยๆก็ดับสูญตายไปค่อนข้างมาก ข้าเองก็รู้สึกเศร้าใจจริงๆ แต่อย่างน้อยก็มีเรื่องดีๆอยู่ สองเดือนก่อนพวกเราเขาหยวนชื่อก็ได้ให้กำเนิดเทพอสูรราชาผนึก เป็นราชาเก้ากระบี่ ราชาเก้ากระบี่ ได้ยินมาว่าชายหนุ่มผู้นั้นไม่สนใจเรื่องอะไร ในที่สุดก็กลายเป็นราชาเทพอสูรผนึกแล้วหรือนี่ ก็นับเป็นเรื่องดีนะชีเย่ ในที่สุดก็มีข่าวความหวังมากพอที่จะเปลี่ยนแปลงสงครามครั้งนี้ได้ ชีเย่รินสุราให้ข้าที หากมีเทพอสูรราชาผนึกเยอะขึ้น ข้าก็ต้องดื่มสุราแล้ว ได้เลย จริงสิ นี่ให้เจ้านะ เป็นของสุดยอดที่คู่ควรกับเจ้าด้วย วิชามิติผนึกวิหกเพลิง อะไรนะ เจ้าไปได้นี่มาจากไหนงั้นเหรอ นี่มัน อาชวน พอมองภาพวาดเมื่อครู่ข้าก็รู้สึกภายในร่างข้า เลือดท่วมกายร้อนรุ่มไปทั้งตัวเลย ตอนนี้ข้าอยากลองมันดูหน่อยอ่ะ ได้ ลานฝึก ดูดีแล้ว ว้าว นี่น่ะ จำแลงวิหกของวิหกเพลิง สุดยอดจริงๆ อาจวนข้ารู้สึกว่าข้าได้กลายเป็นวิหกเพลิงที่บอยบินสู่ฟากฟ้าด้วยแหละ เป็นวิชาที่เหมาะกับกายาเทพสูรวิหกเพลิงมากจริงๆ เติมเต็มได้มาก สวยจัง ก่อนที่จะปิดด่านยามนั้น ถ้าหากใช้วิหกเพลิงนิพพานก็น่าจะเข้าสู่เต่าสูงสุด ในที่สุดครั้งนี้ข้าก็จะมีวิชาที่ใช้บัญญัติพื้นที่อาคมแล้ว บัญญัติพื้นที่ ชิเย่เจ้าสุดยอดไปเลยนะ เพียงแต่หลายปีมานี่ เจ้าต้องเผาผลาญพลังชีวิตไปก็ปาไปสามสิบปีได้ ข้าเจ็บปวดใจจัง อาจวน ขอเพียงแค่สังหารราชาสูรได้เป็นจำนวนมาก ก็จะเป็นเรื่องดี ข้าเองก็ต้องรีบผ่าด่านพัฒนาตนแล้วสิ วันรุ่งขึ้น ต้องหนิงห่อ ตื่นเช้าขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย สองปีมานี่ข้ากับศิษย์น้องหลิวมักจะกินข้าวเช้ากันเป็นประจำ ดูท่าหลังจากนี้คงไม่ต้องแล้วสินะ ข้าไปอยู่กับหลานๆของข้าทั้งสองคนได้เยอะๆแทนละกัน ต้องขอบคุณเมอเช่โหที่สองปีมานี้ดูแลได้มากแล้ว อารมณ์สดชื่นสุดๆ เมิ่งชวนจำเป็นต้องไปเฝ้าที่เขตแดนเดี๋ยวคงออกเดินทางแล้วล่ะขอรับ ว้าว รวดเร็วแบบนี้นี่เอง ไม่งั้นก็คงไม่สมชื่อหรอกนะ เมิ่งชวนได้ทำการสำรวจใต้ดินเข้าอีกครั้งหนึ่ง นับตั้งแต่ที่ฝึกฝนดาบมังกรว่ายฟ้าดิน เมิ่งชวนก็เปรียบเสมือนสายฟ้ามังกร ที่มีความเร็วโบยบินเข้าสู่ใต้ดินได้พริบตา เกือบราวๆหกชั่วยามก็เข่นฆ่าสังหารราชาอสูรไปแล้วกว่าจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบสามตัว เจ้าคิดอะไรอยู่กันแน่ ความเร็วของข้ารวดเร็วขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าตัว เพียงพริบตาก็สำรวจได้หลายๆที่ แต่ใต้ดินก็มีพวกราชาอสูรหลบซ่อนตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนี่สิ ทำยังไงดีนะ หากเป็นแบบนี้ให้ข้าสังหารเร็วแค่ไหนก็ไม่พอหรอก อาจวนเจ้ายังไม่นอนอย่างนั้นหรือ ข้า ข้าต้องฝึกฝนให้หนักขึ้นเพื่อหวังว่าจะเข้าไปถึงขอบเขตบัญญัติกฎได้ถึงจะดี ต้องรีบกลายเป็นราชาเทพอสูรผนึกให้ได้ งั้นเจ้าก็ต้องสู้ๆนะ ข้าไปนอนก่อนละ เวลามักไม่เคยรอ ข้าเร่งพยายามให้ตัวเองเข้าสู่ขอบเขตบัญญัติกฎให้ไวที่สุด หลายปีที่ผ่านมา ข้าพยายามเติมเต็มวิชาที่ขาดหายแต่ก็ไม่อาจสมบูรณ์พอ ข้าต้องสร้างวิชาดาบกระบี่ของข้าขึ้นมาด้วยตัวเอง จิตใจเหมือนดั่งดาบ ความเร็วของดาบ ความเร็วของมันต้องเร็วขึ้นกว่านี้ อีกทั้งดาบมังกรแหวกว่ายฝาดิน เหมือนดั่งภาพวาดที่ข้าวาดไว้ หากทำเช่นนั้นได้จริง ก็ไม่มีอะไรขวางกั้น เริ่มฝึกฝนตั้งแต่วันนี้เลยละกัน วิชาดาบไม่มีที่สิ้นสุด ความเร็วของมันหากถึงจุดก็จะสำแดงวิชายุทธที่ทรงพลังกว่าประวัติศาสตร์ที่มีมา อันหนึ่งไม่มีสิ่งใดขวางกั้น แปลงเปลี่ยนสวรรค์ปฐพีสู่เหมือนดั่งดาบมังกรแหวกว่ายฟ้าดิน ลองดูหน่อยละกัน ตอนที่สองร้อยสามเมืองใหม่ ยามดึกภายในลานฝึก หนึ่งพันสองร้อยสอง หนึ่งพันสองร้อยสาม หนึ่งพันสองร้อยสี่ หนึ่งพันสองร้อยห้า ฟ้าสว่างแล้วการตวัดดาบหาได้รู้สึกอะไรแต่อย่างใด เมื่อคิดจะฝ่าระดับขึ้นไปถึงราชาเทพสูตรผนึกก็คงไม่เร็วแน่ๆ เห็นทีต้องใช้เวลาฝึกฝนอยู่สักพักหนึ่งแล้ว อาชวน จีเย่ อะไรหรือ เขายุนจื้อส่งจดหมายมานะสิ เจ้าลองเปิดอ่านมันดู อะไรกัน ปรากฏทางเข้าเชื่อมต่อโลกขนาดใหญ่ขึ้นมาสองแห่ง ทางเข้าปรากฏขึ้นที่แว่นแคว้นทะเลทรายทมิฬ อยู่ทางเขตเมืองอี้กวน และทางเมืองใหญ่เอง ก็ปรากฏรูมิติขึ้นขนาดใหญ่พร้อมๆกันอีก ทุกอย่างก็ล้วนเป็นรูมิติเชื่อมต่อขนาดใหญ่กันทั้งสิ้น ตอนนี้พวกราชวงศ์โจก็เร่งสร้างเมืองภายในขึ้นมาเพื่อให้ผู้คนได้เข้าไปหลบอาศัย เพราะงั้นทางด้านราชวงศ์โจก็เลยจำเป็นต้องการเทพอสูรจำนวนมากคอยปกป้องพื้นที่นี้ไว้ ใช่ ยิ่งทางเข้าสู่โลกมากขึ้นเท่าใด ก็จำเป็นต้องใช้ระดับราชาผนึกเพื่อคอยคุมกันพื้นที่ อาจวน ความหมายของเจ้าคือ ดูท่านี้คงไม่ใช่สัญญาณที่ดีแน่ ข้ากังวลว่านี่จะเป็นแค่จุดเริ่มต้น ชีเย่ ไม่ว่าจะยากเย็นสักแค่ไหน พวกเราก็จะเผชิญหน้า วิธีที่ดีที่สุดก็คือทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นให้มาก พวกเรามีแต่ต้องพยายามให้กลายเป็นราชาเทพอสูรผนึกให้ได้ ครั้งก่อนนิพพานวิหกของข้าเองก็ดูเหมือนจะเพิ่มขอบเขตระดับไปเยอะเลย ข้าว่าอีกเพียงนี้ก็คงใกล้กลายเป็นราชาเทพอสูรผนึกแล้วล่ะ อะไรนะ เช่นนั้นข้าเองก็ต้องรีบเร่งเวลาแล้ว ข้าต้องพยายามฝึกฝนดาบกระบี่ที่ไร้สิ้นสุดนี้ให้ได้ เวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่า การใช้ชีวิตของเมิ่งชวนก็ดูปกติสุข แต่ทุกๆวันก็มีการออกตามหาแหล่งพวกราชาอสูร และสังหารมันไปทุกหกชั่วโมงต่อวัน ยามเช้ากินข้าว กับยามเย็นพูดคุยกับภรรยาสุดที่รัก การวาดภาพวาดก็เป็นช่วงเวลาเดียวเท่านั้นที่เป็นช่วงเวลาผ่อนคลายตัวเอง วาดขัดเกลาด้วยจิตใจออกมา ส่งเสริมจิตสัมผัสเทพให้สูงขึ้น หลังจากนั้นก็ฝึกฝนวิชาดาบอีกยามค่ำคืน วันแล้ววันเล่าอยู่เป็นประจำ ข้าจะต้องรีบเร่งกลายเป็นราชาเทพอสูรผนึกให้ได้ ต้องฝึกฝนไม่ให้หยุดพักสักช่วง ทางด้านราชวงศ์โจแว่นแคว้นอันโจที่รกร้าง ทางเข้าสู่โลกปรากฏทอดยาวออกไปไกลนับ สองร้อยสามสิบ กว่าลี้ ซึ่งมันสามารถมองเห็นภายในที่เป็นโลกของอสูรได้ว่ามีทิวทัศน์เช่นไร สภาพโลกอสูรตรงนั้นก็มีมหามนุษย์จากอีกด้านคอยเฝ้ามองอยู่เป็นประจำ ชินอู่หลังจากนี้ที่นี่คงต้องฝากให้เจ้าคอยเฝ้าดูแล้วล่ะ เพลงกระบี่มารของเจ้าจะสามารถสยบทั้งโลกได้ เพราะงั้นไม่จำเป็นต้องให้ราชาเทพอสูรผนึกมาเสียสละคอยช่วยหรอกใช่ไหม ไม่ต้องหรอกแค่ข้าคนเดียวก็เพียงพอแล้ว ที่นี่คงลำบากเจ้าแล้ว ที่นี่จะกลายเป็นแหล่งสร้างเมืองใหญ่ที่จะมีผู้คนเข้ามาอยู่ และรองรับประชากรอีกราวๆสามสิบล้าน เฮิมแต่ว่าศิษย์พี่ ช่องว่างเชื่อมต่อโลกค่อยๆขยายวงโคจรออกไปเรื่อยๆเช่นนี้ ถ้าหากเป็นอย่างนี้ว่าโลกของพวกเราคงจะไม่มีวันสิ้นสุดหรอกใช่ไหม ทางเข้าสู่โลกเริ่มขยายมากขึ้น พอถึงจุดสุดท้ายเกรงว่าจะให้คุ้มกันต่อไปก็คงไม่พอ ราชาส่วนบัญชาการระดับห้าสวรรค์ก็คงแห่กันเข้ามา และยิ่งเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ อสูรศักดิ์สิทธิ์ก็จะแห่เข้ามาด้วยเช่นกัน ต่อให้เขายนชื่อยกอะไรมาหมดก็คงได้แต่รอปาฏิหาริย์อย่างเดียวแล้วหรือเปล่า เพราะถึงตอนนั้นพวกเราก็ไม่มีทางเลือกแล้วล่ะ หากอสูรศักดิ์สิทธิ์พวกนั้นเข้ามาได้หมดจริงแล้วก็ เพียงพริบตาโลกมนุษย์ก็จะถูกปกคลุมไปด้วยเผ่าอสูร เผ่าอสูรจะคอยครอบงำโลกมนุษย์ เผ่ามนุษย์เองก็จะดับสูญถูกกลืนกินกลายเป็นอาหารของพวกมัน เขาเยินชื่อเองก็จะกลายเป็นที่หลบภัยสุดท้ายของพวกเรา ทั้งสองโลกเป็นมิติที่เหมือนกับขั้วตรงข้ามที่เข้ามาชิดใกล้กัน ซึ่งช่องว่างของโลก สุดท้ายจะห่างไกลกันได้ไกล ทั้งสองโลกถ้าหากจะห่างกันต้องใช้เวลานานสักแค่ไหนเชียว จากข้อมูลที่บรรพชนในอดีตสำรวจช่องมิติมาและรู้อะไรมาค่อนข้างเยอะ ในเมื่อช่องมิติเขตแดนปรากฏขึ้นก็จำเป็นต้องใช้เวลากว่าพันปีถึงจะแยกจาก พันปีนานเหลือเกิน ใช่แล้วนานมาก บางทีสักวันหนึ่งอาจจะปรากฏจักรพรรดิขึ้น บางทีวันนั้นอาจจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นก็เป็นได้ ตราบใดที่พวกเราอดทนก็ย่อมมีความหวังแน่ สุดท้ายพวกเราก็จะเป็นฝ่ายได้ชัย หลังจากนั้น ว้าว นะนี่จะใหญ่โตเกินไปแล้ว เมืองจักรพรรดิกระบี่ เมืองจะใหญ่อะไรขนาดนี้ อาจารย์ศิษย์บังเอิญผ่านมาที่นี่พอดีขอรับ นี่น่ะ เป็นเมืองจักรพรรดิกระบี่ที่ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อครั้งเดือนก่อน เจ้ามาที่นี่เป็นครั้งแรก มีข้าคอยเฝ้าที่นี่ก็คงปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เราจะจัดแจงพื้นที่สามสิบล้านให้คนอยู่ที่นี่ คอยพวกเขาใช้ชีวิตตามวิถีไปก่อน ทุกอย่างต้องเปลี่ยนเป็นดีขึ้นแน่ ท่านพ่อใหญ่โตอะไรแบบนี้ขอรับ หลังจากนี้พวกเราจะอยู่ที่นี่ใช่ไหม สุดยอดเลย ดีมาก ทะเลเหนือ เร็วๆนี้มีประตูช่องว่างมิติปรากฏเชื่อมต่อระหว่างสองโลก เป็นปากทางเข้าสู่โลกนี้ หากดูสถานการณ์ปัจจุบันแล้ว ก็จะยิ่งเป็นผลเอื้อประโยชน์ต่อเผ่าอสูรของข้าที่จะได้เข้ามามากยิ่งขึ้น ได้เวลาที่พวกเราจะเริ่มลงมือกันแล้ว ฮ่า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 